เราอยู่หน้าทางเข้าวัดพระพุทธโกสีย์นะผม เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้สักการะพระอาจารย์ประสูติวัดในเตากันนะครับผม
ต้องไปเตรียมของหมากพลูดอกไม้ธูปเทียนอะไรมาพร้อม
อ๋อครับผม
ส่วนบูชาครูก็ใส่พานมาอยู่ตรงนู้น
ครับผม
เอาไป
ยกขึ้น ผม ผมอยู่ที่องค์พระนอนนะผมผมได้มากราบไหว้หลวงพ่อและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะผมองค์หลวงพ่อแสงธรรมสโรนะผมได้มาร่วมทำบุญที่วัดถ้ำในเตาแห่งนี้นะผมผมได้มากราบไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะผมมีอยู่หลายองค์มากๆเลยครับผมนะผมองค์พ่อแก่ฤาษีนะผมก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะผมคือครูหมอเหล็กนะผมพระยาหงเหมราชนะผม องค์หลวงปู่ทวดจากวัดช่างให้นะครับผมคือองค์หลวงพ่อนองนะผมเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะผมคือศาลามหาเวทบุญสูงนะผม